และ สิบ อันดับมหาเศรษฐีไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีดังนี้ อันดับหนึ่ง นายธนินทร์ เจียรวนนท์ มูลค่าทรัพย์สินสุทธิอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ ประเภทธุรกิจหลากหลาย อันดับสอง นายเจริญสิริวัฒนภักดี มูลค่าทรัพย์สินสุทธิอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ล้านดอลลาร์ ประเภทธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม อันดับสาม นายสารัตน์รัตนวดี มูลค่าทรัพย์สินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์ ประเภทธุรกิจพลังงาน อันดับสี่ นายสุเมธเจียรวนนท์ มูลค่าทรัพย์สินสุทธิ ห้าพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ ประเภทธุรกิจหลากหลาย อันดับห้า นายจรัญเจียรวนนท์ มูลค่าทรัพย์สินสุทธิ ห้าพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์ ประเภทธุรกิจหลากหลาย อันดับหก นายวานิช ชัยวัน มูลค่าทรัพย์สินสุทธิ สามพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์ ประเภทธุรกิจ การเงินและการลงทุน อันดับเจ็ด นายแพทย์ปราเสริฐ ปราสาททองโอสถ มูลค่าทรัพย์สินสุทธิ สามพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์ ประเภทธุรกิจเฮลท์แคร์ อันดับแปด นางสมอุไรจารุพนิช มูลค่าทรัพย์สินสุทธิ สามพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ ประเภทธุรกิจหลากหลาย อันดับเก้า นายประยุทธ์มหากิจสิริ มูลค่าทรัพย์สินสุทธิ สองพันสองร้อย ล้านดอลลาร์ ประเภทธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม อันดับสิบ นายฮาลาริง มูลค่าทรัพย์สินสุทธิ สองพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ ประเภทธุรกิจหลากหลาย และอันดับสิบร่วม นายทักษิณชินวัตร มูลค่าทรัพย์สินสุทธิอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ ประเภทธุรกิจ การเงินและการลงทุน อย่างไรก็ดีเป็นที่น่าสังเกตว่า สิบ มหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศไทยปีนี้เกือบทั้งหมด มีความมั่งคั่งลดลง นำมาโดยนายธนินทร์ที่ลดลงราว สองพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์ จากการจัดอันดับของนิตยสารฟอบเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยกเว้นนายแพทย์ปราเสริฐปราสาททองโอสถ ผู้ก่อตั้งบริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการ หรือ บี ดี เอ็ม เอส ที่มีมูลค่าทรัพย์สินเพิ่มขึ้นราว สองร้อย ล้านดอลลาร์ อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์ในอันดับที่เจ็ด นิตยสารฟอบเปิดเผยผลการจัดอันดับมหาเศรษฐีโลกปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบ สิบ อันดับมหาเศรษฐีไทยที่ปีนี้แทบไม่มีการเปลี่ยนแปลง และความมั่งคั่งของเศรษฐีไทยจนลงเมื่อเทียบกับท็อป สิบ ของโลกที่รวยขึ้น สำหรับ สิบ อันดับมหาเศรษฐีไทยที่มั่งคั่งที่สุดในปีนี้ มีเพียงนายสมโภชน์อาหุไนยจากบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนหรือ อี เอ ที่หลุดออกจากโผซึ่งมีมหาเศรษฐีใหม่เข้ามาแทนสองคน แทนในอันดับ สิบ ร่วมกัน มีเพียงทักษิณชินวัตรและฮาลาริงที่ติดโผใหม่